ดูครับทุกคนดูครับ น้องพลอยมาให้นมลูกครับ แต่ลูกกินนมเนี่ยเขาจะเจ็บนะครับ เขาจะเจ็บ พอไอ้เด็กน้อยเวลามันมุดกินนมที่กระเป๋าหน้าท้อง มันจะกินแรงครับ เผลอฟันมันนะครับ ฟันมันจะกัดหัวนมแม่ แม่มันจะเจ็บทรมาน ครับผม จะร้องทุกครั้งอะทุกตัวครับ สังเกตที่เห็นที่เวลา เขาให้นมลูกสัตว์ประเภทนี้ ตัวแม่เราจะเจ็บจะร้อง เดี๋ยวลูก ทนเอาทนเอา ทนเอาทนเอา พวกนี้มันเป็นมีฟันนะครับ มันเหมือนคนน่ะ เวลาดูดนมแม่แล้วมันเคี้ยวมันไส้อย่างเงี้ย อยู่ๆก็กัดหัวนมแม่อย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย บอกว่า ไอ้เบบีน้อย ก็น่าจะทำเหมือนกันนั่นแหละ น่าจะเป็นอย่างนั้น ถ้างั้นตัวแม่คงไม่ร้อง คงไม่เจ็บ เห็นไหมครับ อันนี้น้องพลอยนะครับ น้องพลอย ก็มีลูกแฝด ลูกแฝดสองตัว ครับ ลูกแฝดสองตัว เดี๋ยวให้ตาดูหน่อย ให้ตาดูหน่อย ถ้าโตแล้วก็ แม่ก็จะไม่ให้นมละ ถ้าโตเราก็ต้องจับมาป้อนนมเอง ครับผม จับมาป้อนนมช่วย เอาง่ายๆ ช่วยเขา ครับ เขาจะได้ไหว เพราะพวกนี้มันโตแล้วก็กินนมเยอะอย่างเงี้ย กินนมเยอะร่างกายแม่ก็ จะไม่สมบูรณ์อย่างเงี้ย ครับ เราต้องจับ มาป้อนนมช่วย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับทุกคน อยากให้เห็นหลาน น้อยที่มันมุดกินนมอยู่นะ มันมุดกินนมอยู่นะ ครับ โอเคครับทุกคน งั้นก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ